ก็มีข่าวสารพัดเลยบอกว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีปวีณซึ่งตอนนี้ผมให้ตรวจสอบเบื้องต้นก็ไม่พบนะยังไม่มี นะครับใครมีข้อมูลก็ส่งมาแต่ว่าตรวจสอบแล้วตรวจสอบแล้วยังไม่พบว่ามีการดำเนินคดีกับท่านรองปวีณ นะแล้วก็ส่วนที่กลัวเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมตอบในนามตำรวจ 200,000 กว่าคนเนี้ย ถ้าท่านกลับมาจะดูแลความปลอดภัยให้นะครับ กลัวอะไรก็มาบอกกันนะ รับรองว่าไม่มีเรื่อง ไม่ต้องห่วง ไม่มีใครไปทำอะไรหรอกนะครับตำรวจดูแลได้อยู่แล้ว
และส่วนการที่รองปวีณเขากลัวเนี่ยเขาระบุไหมเขากลัวอะไร
ผมยังไม่ทราบว่าท่านกลัวอะไรนะแต่ว่าจะอะไรก็ช่างเถอะ ก็ยืนยันว่าปลอดภัยไม่มีใครมาทำอะไรหรอกนะผมดูแลให้ได้ แต่ขอถ้าอยากจะกลับมาก็บอกกันล่วงหน้าเดี๋ยวจะจัดการให้ นะไม่ต้องห่วงก็ฝากบอกท่านว่าถ้าจะกลับมานะครับเราดูแลความปลอดภัยให้นะครับ
ท่านค่ะ
แค่นั้น
ท่านปวีณมีการพูดถึงปลาตัวใหญ่ที่บอกว่าในคดีนี้ไปไม่ถึง
ผมไม่ทราบต้องถามท่านว่าปลาตัวใหญ่คืออะไรคือไปดูในสำนวนการสอบสวนเนี่ยนะครับมันก็ได้ทำได้ครบถ้วนนะครับออกหมายจับไว้เป็นร้อยรายอาจจะจับยังจับได้ไม่หมดก็พยายามเร่งรัดกันอยู่